ถ่ายดูกล้องแล้ว
โอ้ย
เทพมาเทพ
เทพ อ่ะ น้ำพวกเรา ได้ไหม
อาจารย์อยาก ขึ้นเลย
เชิญครับ
กล้องบริษัท
ถ่ายเลยเต็มที่ไม่ต้องกลัวฟิล์มหมด
นั่งเลยใครพร้อมนั่งเลยค่ะนั่งเลย
นั่ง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 
เก้าอี้นั้นนี้นะท่านเอาเก้าอี้นี่นะอันนี้ มาได้อีกข้างหน้าได้อีกค่ะข้างหน้าได้อีกข้างหน้าได้อีก
หน้าได้อีกนะยายหนู ออกมาแล้วยายหนู
กล้องนี้แชร์ได้
จะได้จำไว้
ตรงนี้ว่างเยอะอยู่ค่ะมาเลยมาเลย มันไม่หมดขยับเข้ามาค่ะเจนี่เข้ามาพี่ปิ่นเข้ามากลางกลาง ผู้ชายมาบังไอ้หนุ่มบังผู้หญิงเข้ามาอีกหน่อยค่ะ
เอาได้ละ
ยืนขึ้นเนี่ยตากล้อง
เดี๋ยว มันก็ถือใจพี่นี้ยกขึ้นหน่อย
ไม่หมด
อันนี้สวยโอเค
ตากล้องยืนเนี่ยนะ
อยากของงาน
วิดีโอก่อน
ถ่ายวิดีโอ
ยิ้มเลยค่ะ3 2
แต่ใส่รับภาษากระลุกก็โมซึ่งไม่ได้รถมันจะได้เห็น
หมดแล้วหมดแล้ว
มีจ่อก่อน
จังเห็นสิวเห็นฝา
เราการในการควรและเลิกผลิตก็ได้แต่
ป้ามันสิเลิกจังได๋เนาะ ภาษา
ค่ะหลวงพ่อมาเปิดให้มีแตะรวยเพื่อไปเปิดอยู่กาฬสินธุ์ให้ลูกทีมเต็มอยู่เนาะ จะได้ไปทำบุญที่วัดเขาเพิ่มโอ้สวยๆนะเดี๋ยวเขาได้มีไฟ
โอ้
ขาพอดี
ไฟ
อ้าวสุดท้าย
ไม่ได้เกิดได้สวย
แม่ขาได้
ไม่มีเสื้อแดงไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับ